ท็อปสุดของตารางมาแล้วพี่ๆขาสวยหรูระดับผู้บริหารขับสบายประหยัดน้ำมันนะพี่ๆ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium Sunroof ปี สองพันสิบเก้า พี่ๆท่านไหนสนใจอย่าพลาดคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับรุ้งเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในช่องรุ้งอันติดรถมือสองนะคะ แต่วันนี้นะคะไม่ได้มากับเจ้าอันติดนะพี่ มากับรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ Toyota Camry นะคะพี่ สองจุดห้า Hybrid Premium ตัวนี้เป็นตัว Sunroof นะพี่ ปี สองพันสิบเก้า ท็อปสุดของตารางเลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ สวยหรูเลยนะคะพี่ระดับผู้บริหารนะพี่บอกเลยขับสบายประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่กำลังหาตัวไฮบริดอยู่นะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ คันนี้ซันรูฟจะอยู่ทางด้านบนแบบนั้นเลยบอกเลยโคตรสวยเลยนะคะพี่ตัวนี้ ราคาน้องตั้งขายตอนนี้นะพี่ๆอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทต่อเดือนนะคะพี่สำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่กำลังตามหาตัวไฮบริดนะคะ Camry ภายในบอกเลยโคตรหรูโคตรสปอร์ตเลยนะพี่ คันนี้สวยมากๆมาในลุคสีขาวแบบนี้เลยนะคะ เรามาเริ่มรีวิวกันก่อนเลยพี่ด้านหน้าเลย ไฟหน้านะคะ นี่เลยพี่ๆไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ พี่ขามีไฟ daytime ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ บอกเลยคันนี้สวยหรูและดูเฉี่ยวสุดๆไปเลยนะคะพี่ให้ความแบบหรูหรานะคะ สปอร์ตในเวลาเดียวกันนะคะ ขับไปไหนมาไหนบอกเลยคุณต้องมองนะพี่คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมนะคะ ของกระโปรงหน้าอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ดูได้เลย มีเซ็นเซอร์สองจุดให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ เซ็นเซอร์แบบทั้งหน้าหน้าซ้ายหน้าขวานะพี่มีสองจุดให้เรียบร้อยนะคะ บอกเลยคันนี้สวยมากจริงๆนะคะพี่ไฟหน้าเฉียวๆแบบนี้นะคะ แล้วโครเมียมหนึ่งเส้นนะคะ ตาโตโยต้าสีฟ้าแบบนี้แสดงถึงความเป็นตัวไฮบริดเลยนะคะพี่ๆบอกเลยคันนี้คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ แล้วมาดูกันที่นี่เลยพี่ๆกันชนนะคะ กันชนนะคะพี่ๆค่ะได้เป็นสีเทาเหลือบน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ พี่เงาเงาแบบนี้นะคะ บอกเลยคันนี้สวยมากๆนะคะ พี่ๆค่ะ มาดูกันที่ด้านข้างนิดหนึ่งพี่ๆโป่งซุ้มล้อนะคะ พี่แนบสนิทติดกันแบบนี้เลยนะคะ พี่ไม่มีลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วดูตัวไฮบริดด้วยนะพี่มีให้แล้วเรียบร้อย ล้อแม็กนะคะเดิมๆจากศูนย์เลยนะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะ พี่บอกเลยคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาสวยมากๆเลยดิสเบรกให้แล้วหน้าหลังเรียบร้อย คันนี้ขับทั้งประหยัดทั้งปลอดภัยนะคะ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆพี่สำหรับหนูนะ คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ดูได้เลยพี่ๆสันเหลี่ยมคมอะไรอยู่ครบทุกมุมนะคะไม่พี่ไม่ <laughs> ขอไปพี่ๆไม่มีลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะ พี่ขาดูได้เลยนะนี่ ราคาตั้งขายนะคะพี่ดูได้เลยอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะพี่ตัวนี้เป็นปี สิบเก้า นะผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบนะติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า นะคะเราไปดูจุดถัดไปดีกว่านะคะพี่มาดูกันที่นี่เลยกระจกมองข้างนะคะกระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างปรับแบบไฟฟ้านะคะเปิดปิดไฟฟ้าแบบนี้เลยนะพี่คันนี้สวยมากๆนะคะดูเงาเงาไม่มีหลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ๆดูได้เลยอันนี้สภาพแรกเข้านะคะมีไฟเลี้ยวด้านเออไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างให้แล้วเรียบร้อยมือจับโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะไม่มีหลุดลอกนะคะกระจกนะคะโตโยต้ารอบคันเลยนะคะพี่ขาคันนี้ภายในสวยมากเลยคุณพี่ดู ภายในสวยมากจริงๆนะคะพี่ดูเลยนี่ ภายในสีแบล็คแบบนี้เลยนะคะสีดำสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขาใครบอกไม่สวยนะมาดูกระตาเลยพี่สวยมากๆเลยภายในให้ความสปอร์ตนะคะหรูหรากว้างใหญ่นั่งสบายนะคะพี่บอกเลยคันนี้สวยมากๆเลยนะอ่ะมาดูกันที่นี่เลย คอนโซลหน้านะคะกว้างๆแบบนี้สีดำสวยๆดำด้านแบบนี้เลยนะคะพี่ขาสวยมากๆเลย แล้วดูฝั่งประตูนะคะพี่ดูได้เลยสวยมากๆเลยนะคะดีไซน์แบบสวยสุดๆนะคะอ่ะมีช่องเก็บของนะคะกระจกออโต้หนึ่งบานนะคะเปิดปิดเปิดปิดแบบออโต้นะคุณพี่นี่มีช่องเก็บแก้วน้ำขวดน้ำให้เรียบร้อยนะคะพี่ขาดูได้เลยคันนี้สวยมากมีไฟด้านล่างให้แล้วเรียบร้อยนะคะให้ความหรูหราไปอีกนะคะพี่ขาพี่ดูและพี่ๆดูเลยนี่ คอนโซลกว้างๆไม่พอนะคะพี่ดูได้เลยนี่สวยๆแบบนี้นะคะมีแอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่แล้วตกแต่งลายไม้สวยมากนะคะคันนี้ เบาะนะคะ ขยับแบบไฟฟ้าเลยนะคะพี่ไม่ต้องแบบเลื่อนอะไรเลยนะคะเบาะหนังสีดำ piano black สวยๆแบบนี้นะคะเออความแบบหุ้มหลังเขาอะพี่นั่งสบายมากๆเลยนะเบาะแบบนี้พี่นั่งสบายจริงๆมาดูกันที่นี่เลยเสาบีนะคะฝั่งข้างคนขับนะคะพี่น็อตไม่มีขันไขขยับใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่สติกเกอร์อยู่คงอยู่ครบทุกอย่างเลยนะพี่ๆมาดูได้เลยนะคันนี้สวยมากๆเลยจริงๆนะคะพี่ขาบอกเลยคันนี้โคตรกริบเลยนะคะสภาพแรกเข้าโคตรสวยเลยพี่อ่ะมาดูกันที่ด้านหลังนิดนึงมือจับโครเมียมนะคะภายในสวยเหมือนกันนะคะพี่ดูได้เลยนี่ ภายในด้านหลังนะพี่กว้างๆแบบนี้เลยนะคะบอกเลยคันนี้กว้างมากๆเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่กำลังตามหา Camry สวยสดสไตล์ผู้บริหารเลยนะพี่บอกเลยคันนี้สวยมากๆเลยนะคะพี่ ดูได้เลยนี่สีดำสวยๆแบบนี้ให้ความสปอร์ตสุดๆเลยอ่ะมาดูกันที่ด้านข้างนะคะมีม่านบังแดดให้ด้วยนะคะเรียบร้อยเลยนะคะบอกเลยคันนี้สวยจริงๆนะคะมีไฟให้ด้วยนะนี่ตรงที่เปิดประตูนะพี่มองไม่เห็นมองไม่เห็นไม่ได้เลยมีไฟให้แล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะ ภายในอาจจะมืดนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะอ่ะมาดูกันที่นี่เลย มีแอร์นะคะ แอร์หลังให้เรียบร้อยนะคะ บอกเลยเย็นสบายเย็นฉ่ำกันเลยนะ และดูที่เบาะเขาที่พี่ตึงๆแบบนี้นะคะ ตรงกลางมีเอ่อช่องเก็บแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ นี่ขออนุญาตนี่ มีเอ่อที่พักแขนนะคะ พี่เอาไว้พักแขนนั่งสบายๆเลยนะคะ พี่ขาแล้วดูเงาๆแบบนี้ช่องเก็บแก้วน้ำค่ะพี่สะดวกสบายสุดๆเลยนะคะคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากจริงๆนะพี่เดี๋ยวขออนุญาตพับเก็บก่อนนะคะ ด้านหน้าว่าหรูแล้วนะคะ ด้านหลังสวยมากๆ กว้างมากๆเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะ ที่กำลังตามหาตัวไฮบริดนะพี่ และคือตอนสตาร์ทเครื่องเงียบสุดๆอ่ะมาดูกันที่ไฟท้ายนะคะพี่ขาไฟท้ายแบบนี้เลยพี่ แอล อี ดี ลายไกด์ยาวๆแบบนี้นะคะพี่ขาดูได้เลยสวยมากๆนะคะพี่ขออภัยนะคะทางมันแคบนิดนึงนะพี่ๆอ่ะไปดูกันที่ด้านหลังนิดนึงนะคะ นี่ด้านหลังนะคะบอกเลยกว้างๆแบบนี้เก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะพี่ขาดูได้เลยน็อตทุกตัวนะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขันไขขยับนะคะไฟไฟแท้นะคะไทยโคโยโตะนะคะบอกเลยคันนี้สวยสุดๆดูเงาเงากิบๆนะคะพี่ดูได้เลยด้านในนะคะนี่ด้านๆแบบนี้ด้านนอกเงาเงานะคะพี่บอกเลยที่นี่นะคะรถไม่มีชนหนักนะพี่ไม่มีเอ่อกับสีก็ไม่ไม่มีไม่มีชนหนักนะคะพลิกคว่ำจมน้ำนะคะพี่รับประกันเลยนะคะรถเป็นรถปลดระวางรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะพี่ไฟท้ายนี่ค่ะพี่ของแท้ของเดิมนะคะโตโยต้าเลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่กำลังตามหาดูได้เลยสภาพใหม่กริบเลยนะคะพี่ดูได้เลยนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะพรมสักหลาดนะคะพี่สะอาดสะอ้านยางอะไหล่นะคะพี่แม่แรงมีให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะสวยมากๆนะคะโครงสร้างนะคะเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมบอกเลยคันนี้พี่มือหนึ่งอยู่ที่ประมาณล้านแปดล้านเก้านะคะพี่ประหยัดไปเลยเก้าแสนกว่าบาทนะคะตอนคันนี้นะอยู่ที่แค่เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเท่านั้นนะคะพี่บอกเลยคันนี้สวยมากอ่ะไปดูกันที่ฝั่งคนขับกันเลยนะคะพี่พี่ขานี่กระจกโตโยต้ารอบคันบอกแล้วนะคะพี่ดูภายใน นี่ฝั่งคนขับนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะไม่ใช่แค่ด้านหลังนะคะด้านหน้านะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะพี่บอกเลยคันนี้สวยมากมาดูกันที่จุดแรกปุ่มพุชสตาร์ทนะคะอยู่ทางด้านขวานะพี่มีไฟสีฟ้าให้สว่างๆแบบนี้เลยนะคะให้ความสะดวกสบายแก่พี่ๆมากๆเลยนะคะพี่ค่ะดูได้เลยสุดคุ้มเลยนะคะคันนี้ประหยัดไปได้เกือบ เก้าแสน เลยนะคะมีแอร์ด้านขวาให้เรียบร้อยปรับปิดแบบสบายๆเย็นๆเลยเออถ้าหนาวเกินไปก็ลดนะ อ่ะมือจับด้านข้างนะคะพี่เวลาเปิดประตูมองเห็นแน่นอนมีไฟให้เรียบร้อยปุ่ม Traction Control กระจกออโต้สี่บานเลยนะคะพี่ขาแล้วก็นี่จุดควบคุมนะคะเปิดปิดกระจกไฟฟ้านะคะปรับนะคะพี่บอกเลยเซตระบบการนั่งขับได้ด้วยนะคะพี่ได้ถึงสองเออสาม สามเซตเลยนะพี่บอกเลยคันนี้คุ้มค่าสุดๆพวงมาลัย multifunction นะพี่ดูได้เลยนี่ ปุ่ม Traction Control เยอะๆแบบนี้นะคะ ฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะคะ นี่ระบบแจ้งเตือนก่อนออกนอกเลนนะคะพี่นี่ ดู หน้าจอสวยๆแบบนี้นะคะพี่ค่ะแอร์ระบบแบบนี้พี่ออโต้อยู่แล้วนะคะพี่ค่ะอัตโนมัติแบบนี้หน้าจอ touch screen แยกให้เรียบร้อยนะคะฟังได้วิทยุอะไรฟังได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะเกียร์นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะคะพี่บอกเลยว่าสวยมากเบรกมือนะเป็นระบบแบบนี้แล้วพี่ระบบกดนะคะไม่ต้องแบบดึงอึดอัดแล้วนะพี่และมีช่องเก็บของบอกเลยนี่ กว้างมากเลยนะคะต้องขออภัยด้วยถ้ามันมืดนะคะ <laughs> พอดีฝนตกนะคะพี่ขาอ่ะดูได้เลยนี่กว้างๆแบบนี้เลยนะพี่สำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่กำลังตามหารถยนต์มือสองนะพี่ต้องขออภัยด้วยนะซันรูฟนี่เลยลืมให้ดูเลยพี่ๆนี่ ซันรูฟสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่บอกเลยกิบมากเลยนะคันนี้พี่กิบมากๆเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่กำลังตามหารถยนต์แบบนี้อยู่นะคะเป็นตัวไฮบริดนะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium Sunroof นะคะพี่ปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทต่อเดือนพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า วันนี้ลุงต้องขอลาไปก่อนขออภัยในความที่แบบกล้องสั่นและที่แคบด้วยนะคะเพราะว่าเอารถเข้าใหม่มาให้พี่ดูสดๆร้อนๆเลยวันนี้ลุงขอลาไปก่อนนะพี่ๆแล้วแจ้งอีกทีนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่สนใจติดต่อมาได้เลยมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อตามเบอร์ด้านล่างวันนี้ลุงต้องขอลาไปก่อนนะพี่ๆแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่ๆขาสวัสดีค่ะ